สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ถามเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างกำลังจะเริ่มละ
มันก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ
เออ
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่ามันโอ้ยเราเราเตรียมโชว์โชว์นี้มาก็พอสมควรเลยครับ
ใช่
เป็นโชว์ที่เราไม่เคยทำเลยอ่ะบางบางอย่างเลยนะ
อืม เออ
ไว้รอดูในงานว่ามันเซอร์ไพรส์จริง
อื
อย่างวันนี้
ม
เซอร์ไพรส์จริง
อย่างวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะ เยอะมาก ก็มีทั้งทั้งเล่นเกม ก็มีโชว์สุดพิเศษที่พวกเราเตรียมมาให้กับทุกคน
อืม
ทั้งแบบทั้งเป็นโชว์คู่ของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แล้วก็เป็นโชว์เดี่ยวของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ใช่
ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ทุกครั้งอ่ะ มันก็เลยแบบตื่นยังตื่นเต้นอยู่
อืมอืมอืม
อ่า
คือเกมครั้งเนี้ยมันจะไม่เหมือนเกมครั้งอื่นๆครั้งอื่นจะเห็นเราเล่นบนเวทีแบบ Lucky Fan ใช่ไหมแต่แต่ครั้งเนี้ยเราจะให้ทุกคนเล่นด้วยกันทั้งหอเลย
แล้ว เอ
โอ้โห
เอ้ยพี่
อ
แล้วเป็นพันคนเลยนะ
แล้วเรานั่งดู
ใช
ใช่ แล้วตอน
่
เออ
เปิดตัวงานนี้คืออลังการเหมือนกันไว้รอดูครับ
เออ ทำไมเขาจะมีหุ่นสลิงเหรอคะวันนี้
ไอ้ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
ไม่
<laughs>
ดู
เราตีลังกาลงมาครับ
เออ
ครับ อาจจะตีลังกาที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เรียกว่าคืองาน
มีอะไร
ครับ
ล้มล้ม
เอองานนี้คือสมชื่อแน่นอน Infinity
ครับ
ใช่ครับ Infinity อย่างแน่นอน
อืมก็คือความสุขไม่รู้จบเนาะ
ใช่
ก็จัดกันแบบยาว
ก็คือ ทั้งทั้งความยาวของงานแล้วก็
ๆอ่าฮะ
อืม
ความทรงจำเนี่ยจะอยู่ตลอดไป
เออบอกว่าเป็นงานเอ่อ
ครับ
fan meet ที่ยาวที่สุดในโลกละตอนเนี้ย
จริงเหรอ
<laughs> จริง เพราะว่าซี
ไม่มีใครเขาทำกัน
เออซี
เพราะอะไรเพราะอะไร
เอาสักแปดวันเลยไหมครับถ้างั้น
เออ เพราะ sequence ของพวกคุณเยอะมากเออ
ไม่นอนเหรอ นอนเถอะ
<laughs> นอนเถอะ
นอนเถอะ
sequence sequence งานมันเยอะมาก
คือรายละเอียดเยอะมาก
เยอะมากครับ
ใช่ครับด้วย
เออ
คือ
นอกจากนอกจาก fan meet กิจกรรมแล้วมันมีอะไรความพิเศษอีกอย่าง
อืม
คือมันมีนอกจากกิจกรรม เล่นเกม
ครับ
โชว์ต่างๆ แล้วยังมีการที่แบบตอนท้ายที่สุดแล้วอ่ะเรายังได้แบบมานั่งดูเอ่อซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนซึ่งเป็นตอนจบด้วยดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลย
อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีของขวัญสุดพิเศษที่จะมอบให้กับแฟนคลับอีกเยอะแยะมากมายซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไร
ครับผม อือฮึ
เออ
ก็ใครที่อยากอยู่ในบรรยากาศของงานก็ยังสามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับตอนนี้ ครับผม ขายของก่อน
ขายจนนาทีสุดท้าย
จนนาทีสุดท้ายครับ
คุณนี่มันสุดยอดครับ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม มีไลฟ์เนาะ
เออ
มีไลฟ์โอเค
ครั้งนี้สถานที่ใหญ่ขึ้นด้วยอันเนี้
เออ
ครับ
ยเออเป็นไงบ้างคะ
กว้างครับ
หนาวครับ
หนาวด้วยครับ
หนาวด้วย
ก็จริงๆพอมันใหญ่ขึ้นมันก็มันก็ทำให้เราสามารถคิดโชว์อะไรได้มากขึ้น ก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้มันพิเศษตรงที่ว่านอกจากความยาว
อือฮึ
หมายถึงว่าจำนวนจำนวนกิจกรรมต่างๆที่มันเยอะมากเนี่ย
เออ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 
มันยังมีเขาเรียกว่าการเปิดตัวหรือทุกอย่างมันพิเศษกว่า
ครับ
ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา
เออ
ใช่
เรียกว่าแฟนๆคือถึงแม้ว่าฮอจะใหญ่แต่จะได้ใกล้ชิดกับพวกคุณแน่นอน
ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะซื้อซื้อบัตรใกล้ไกลคุณได้ใกล้ชิดกับพวกเราอย่างแน่นอนเราไปถึงอย่างแน่นอนอย่างที่พวกเราเคยพูดไว้
ครับ อือฮึ ครับ
จำได้ไหม
จำได้
พูดว่า
พูดว่าเราจะต้องลงไปหาแฟนๆทุกๆโซน
เออ
อ่า
ลิ้นพันกันเลยเมื่อกี้
เออ
แม่
คนเห็นแล้วใช่ไหมพลังแฟนคลับของพวกคุณข้างหน้าคือมันเยอะ
ชงมาซะ
เออ
เยอะม
ความรักเยอะมาก
อืมความรักตั้งแต่หน้างานยันท้ายฮอหน้าฮอยันท้ายฮอคือเยอะจริงๆ
ไปเดินทัวร์ซุ้มบ้างหรือยังคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปให้ถึงความรักทุกโซน
เออ
ครับ อย่ามองหน้าอย่างนั้นครับ
ก็รอเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตามไงเดี๋ยวลงลงไป
น้ามองด้วยความสงสัยว่าอะไรวะพี่
เดี๋ยวลงไปด้วยเดี๋ยวลงไปด้วย
ไม่ว่าเราจะมีแฟนมีตไม่ว่าเรามีงานโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆเขาก็จะแบบไปตามเราทุกที่ทุกๆงานเลย
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตอีเวนต์หรืองานใดๆ
อีเวนต์
ไม่ว่าจะเป็นงานคู่หรืองานเดี่ยวก็ตามแฟนๆ ก็ยังให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนอย่างแบบ
ใช่ใช่
ใกล้ชิดแล้วก็อบอุ่นอีกด้วย
ครับ
อยากฝากบอกอะไรพวกเขาไหมวันเนี้ยที่แบบเตรียมใจมาดูเต็มที่ละ
เตรียมใจแล้วต้องกินข้าวมาเพราะว่าใช้พลังเยอะมากในการดูรวมถึงเตรียมเสียงกรี๊ดมาด้วย เพราะบอกเลยว่า อิน
ฟิน
ฟินนิตี้อินฟิน
เออ
ฟินแน่นอน
ฟินแบบไหนค่อยไปว่ากัน
เออ
ครับ
รวมถึงกิจกรรมที่จะดูดูสดตอนสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่คือเอาจริงๆพวกเราก็อาจจะฟินไปด้วยเหมือนกัน
ดูไปพร้อมๆกันเลย
เพราะพวกผมก็ยังไม่ได้ดูเทปอะไรทั้งนั้น คือถ่ายไปแล้วก็ลืม
อืม
ลืมไปแล้วว่าเล่นอะไรไว้
ลืมไปแล้วว่าเล่นอะไรไว้ ต้องไปรอดูเหมือนกันครับ
เออ เรียกว่าเป็นการส่งตัวละครเนาะทั้งตินแล้วก็ชา
ให้ไปอยู่ในโลกของเขา
ใช่
อืม
แต่ว่าจะอยู่ในความทรงจำของคนดูตลอดไป
อื
เอา
ม
เออ
ร้องไห้ละแฟนๆร้องไห้ละ
แฟนๆต้องแบบ
เออ
เพราะว่าซึ้งเออ
เตรียมเออจิกหมอนหรือว่าทิชชู่อะไรยังไงไว้ไหมคะ
เตรียมมาทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าอย่างในงานอย่างเงี้ย เราก็มีหมอนให้กับแฟนๆด้วย
เป็นของขวัญให้ครับ
เผื่อไม่ฟิน เผื่อมันเศร้าก็เอาหมอนเช็ดน้ำตา
อ่า
แต่ถ้ามันฟินปุ๊บก็จิกให้ขาดไปเลย
อือฮึ ใช่สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ซื้อได้นะครับ ยังสั่งได้
ขาย โทษ โทษนะครับ นี่ศิลปินหรือ หรือพ่อค้าครับ
ใครของ เซลล์
พนักงานขายเป็นเซลล์ครับ
มันมีประโยชน์จริงๆง่วงเอาไว้นอนได้
ครับผม ฮะไม่ไม่คอนเสิร์ตเราไม่มีไม่มีช่วงให้ง่วงเลย
ไม่เอาไปที่อื่นไง
อ๋อ
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดไม่ครบไง
ครับครับยังซื้อได้ครับยังซื้อได้
เออ เอออ่ะในฐานะ
ซื้อหมอน ขายบัตร
เออ ซื้อหมอนซื้อ
โอ้ย
ซื้อหมอนด้วย ซื้อบัตร live streaming ด้วยครับ
อุตส่าห์ชงให้ขายบัตร
เออ
ครับผม
ขายเก่งจริงๆคนนี้อ่ะอยากบอกอยากฝากบอกอะไรกับตัวละครที่เราอยู่กับเขามาในช่วงเวลาหนึ่งเนาะทั้งตินและชาญเนาะรวมถึงแฟนๆที่แบบผูกพันกับสองตัวละครนี้ด้วยในฐานะที่วันนี้เราจะแบบมาดูตอนสุดท้ายด้วยกันนะคะ
อืม อยากอะไรบอกอยากบอกอะไรกับตัวละครเนาะก็
อยากบอกอะไรบอก
เออ
<laughs> จะบอกอะไรกับเขาดี
เออ
อะไรก็ได้ไงตัวละครคุณ
เหนื่อยมาเยอะละอืม
เออ ก็เหนื่อยเหนื่อยมาเยอะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วขอให้เป็นวันดีๆแล้วกัน
อืม
นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน อี พี นี้เหมือนกัน ก็ไป เดี๋ยวยังไงก็จะรอติดตามนะครับ ตินกับชาญ
ครับ ส่วนผมนะครับก็ ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุข
อืม
ส่วนในเรื่องจะมีความสุขไหมไม่รู้
มันจะจบแบบมีความสุขไหมแค่นั้นเอง
เออจะได้เห็นพวกคุณรักกันแบบน้ำตาซึมอะไรหรือเปล่า
วันนี้มีน้ำตาวันนี้มีน้ำตาแน่นอน
ไม่น้ำตาซึมน้ำตาแตก
วันนี้มีแน่นอนครับ
น้ำตาแตกแน่นอน
แล้วทำงานด้วยกันมาจนถึงตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้จักรู้ใจกันยิ่งมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกไหมคะตอนถึงตอนเนี้ย
ไปยืนยิ่งกว่าเดิม
ตีที่เดิมไม่รู้รู้รู้มุมรู้ใจกันมากกว่าเดิมเวลาแบบเราขึ้นงานด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
อ๋อ
งาน
ขึ้นคอนเสิร์ตทำงาน
ทำงาน ทำงานทำงาน
ขึ้นบนคอนเสิร์ตไปทำงานด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องใจเย็นๆนะเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องค่อยๆมีสติ
อ่ะ เดี๋ยวมันจะกลายออกไปเป็นประเด็นใช่ไหม
เออ
มันจะแปลกๆนะเออ
ขอแก้เมื่อกี้นะฮะ
เตรียมผ้าสัก
เวลาเราออกอีเวนต์หรือทำงานด้วยกันเราจะรู้จังหวะกัน
ไลฟ์ ไปแล้วนะ
โอ้โห
ครับ
เออ พี่ฟิล์มอะคะรู้จังหวะคุณแจมไหมคะ
ก็นี่ไงครับ
นี่แหละต้องรอเบรก
เออ จังหวะช็อตกันนี้แหละเนาะ
เราไม่ไม่ช็อตก็ต้องคอยคอยแปลครับ
ครับ
เออ
คอยแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาไทย คอยเรียบเรียงประโยคให้ใหม่
อีกทีหนึ่ง
แต่เรียกว่าก็คือสนิทกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ใจ
ใช่ครับ
เออ รู้ใจตบตีกันไปเรื่อยๆเนาะ
ออกครับผม
เออ
ตีกันหนักขึ้นทุกวันเนี้ยเหรอคะ
เออ
อะไรนะครับ
ตีกันหนักขึ้นทุกวัน
ดีกันหนักขึ้นไหมพวกเรา
ตบตีในทางแบบน่ารัก
แล้วแต่วัน
แต่
ดี
แล้วแต่วันเป็นวันๆไป
เป็นเป็นวันๆครับ
เออ
แล้วมุมหวานน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะมันมีไหมพอตีกันแล้วต้องมีสิ
นี่เหรอวะ
มีไหมไม่รู้
ช็อตละช็อตละ
ไม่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 ค่อยมี
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะแบบคุยกันแบบเนี่ยตรงๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยแบบหวานๆอะไรกันเท่าไหร่
ใช่ครับ มันอยากกตีอ่ะ
คือแฟนๆเขาไม่ได้มาหวังให้เราหวานกันเลยเอาจริงฮะ
ไม่ใช่ แล้วเขาก็ชอบแบบนี้นะ
เขาก็ชอบไปตีกันด้วยนะ
เออ
เชียร์กันเก่งมาก
เขาชอบให้ทั้งคู่บอกว่ามี moment ไง
ใช่ครับ
moment ที่เขาต้องการผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที
เออ
ครับคือคนเห็นคนอื่นเขาจะแบบเอ้ย moment ฟินๆหวานๆอันนี้ชอบให้แบบให้ตีกัน
เออเออเออ
ก็ด้อมคุณเขาซาดิสไงชอบแบบ
เป็น masochist
เออ นิดนึง
รักในความเจ็บปวดนี้
แต่เรียกว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนทั้งคู่
ครับ
เต็มที่อย่างแน่นอนครับ
ก็ถ้าอยากดูหวานๆไปดูชาญกับตินใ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 นซีรีส์นะครับวันนี้ก็
แต่ถ้าอยากดูแจมฟิล์ม
จำได้เหรอไหนบอกจำไม่ได้ไง
อะ ฮะจำได้ดิ
เอ้าเมื่อกี้คุณยังบอกไปเลย
มัน มันจะมีมันจะมีอะไรหวานๆข้างในอยู่บ้าง
อ๋อ ครับ
ครับ spoil ได้แค่นี้
เออ
ครับ
แต่ถ้าอยากดู JamFilm ล่ะ
ก็มาที่นี่ครับหรือไม่ก็ไปซื้อบัตร live streaming ตอนนี้
เดี๋ยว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 เออ
คุณต้องขายดิโอ้
ไปซื้อบัตรซื้อบัตรได้ครับซื้อบัตรได้ตอนนี้ก็จริงๆรับรองเลยว่าบรรยากาศมันเหมือนเหมือนอยู่ในงานเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใน Thai Ticket Major นะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนซีรีส์อะค่ะฝากซีรีส์สักหน่อย
ซีรีส์ด้วยคืนนี้
ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คืนนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะจบแบบ
ที่ทุกคนหวังไหมอืม
Happy Ending เออ หรือ Bad Ending นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆ ตลอดไปอย่างแน่นอน
ครับ
ก็อย่าลืมเตรียมหมอนไว้นะครับ
เอาไว้นอน
เอาไว้ซับน้ำตาอ๋อจบมาแบบนี้ผมจะไปยังไงล่ะครับ
แฟนมีด้วยไหมคะ
อะไรอย่างนี้ไหม่
อาก็อย่างอย่างคือมันจบ
เออเพราะว่ามันจบไปแล้วอะไรอย่างนี้ไง
วันนี้วันนี้ซีรีส์เราจบใช่ไหม
อืม
ใช่
เรามี fan meeting ด้วย
fan meeting อีก
มันยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเรายังมีต้องไป fan meet หาแฟนๆ
เดี๋ยวไปทัวร์อีกไปอะไรอีก
ที่ต่างประเทศด้วยยังไม่จบแค่น
ครับ
ี้ ส่วนโปรเจกต์อื่นๆ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ครับก็ในถ้าถ้าในประเทศก็เดี๋ยวมีอีเวนต์มีอะไรเดี๋ยวพวกเราอัปเดตให้ดูอีกทีครับ
แต่เรียกว่า inter fan ก็คือเตรียมรอใกล้ชิดกับพวกเราได้เลย
ใช่ครับ
ใช่
อ่างั้นฝากไหม inter fan เผื่อไหม
ฝากถึง inter fan หน่อย
ฝากถึง inter fan
ฝากที่ inter fan หน่อย
ฝากถึง inter fan หน่อย
เออเผื่อเขาจะนั้น
ก็ฝากเป็นภาษาไทยแล้วให้เขาไปแปลเอาเองนะฮะ
วิ่ง
เขาแปลได้เขาเก่ง
ยังไงก็ฝาก inter fan ทุกคนนะครับยังไงก็รอติดตามพี่ฟิล์มกับผมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากมาหาพวกเราแบบใกล้ๆชิดเลยที่ที่นี่ก็มีเหมือนกันก็มาที่ประเทศไทยมาเที่ยวได้นะครับผม
ชวนเขามาเที่ยว
ชวนเขามาเที่ยวด้วย
อ่ะพี่ฟิล์มล่ะ
ก็
อาเจียค่ะ
เราเรียนมาเราเรียนมา
ภาษาจีนภาษาจีน
เออเราเรียนมา
เราพูดถึงแฟนแฟนแฟนขอลาบด้วยครับ ผมโดนรังแก
โดนลุมอ่ะภาษาไทยเป็นอะไร
ก็นอกจากนอกจาก fan meet แล้วเนาะที่พวกเราจะมีไปหา
อือ
inter fan ถึงต่างประเทศ ก็ยังมีผลงานอื่นๆ ของพวกเราอีกเยอะก็อยากให้แฟนๆนะครับสนับสนุนผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราอยากให้แฟนๆทุกคนนะครับเสพผลงานของพวกเราอย่างมีความสุข
อืม ครับ
อยากเห็นแฟนๆยิ้มอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคน
โอเค